กลับมาที่รายการประชาชน 3.0 ครับช่วงตอบคำถามสากกะเบือยันเรือรบ คุณคนที่คุณก็รู้ว่าใครบก.จัดรายการ 3.0 สัญจรไปสนามหลวงแล้วไปถามสดตรงนั้นเลยดีไหม อยากให้ทำครับ นี่คุณกะว่าจะส่งผมไปตายในสนามหลวงเนี่ย <coughs> ผมไม่บาดเจ็บก็เสียชีวิตเลยนะครับต้องสาหัสเลยนะครับมีนักข่าวเขาเตือนผมไว้นะ มีนักข่าวก็ไปทำข่าวที่สนามหลวงแล้วก็มาเจอผมบอกว่าคุณสมบัตินี่ห้ามไปเด็ดขาดนะเขาไปคุยมาแล้วนะที่สนามหลวงเนี่ยเขาแบบโอ้โห เขาแบบ จัดหนักมากนะหมายความว่าความอารมณ์ความรู้สึกของเขาที่สนามหลวงเนี่ยขืนผมไปเนี่ยผมเชื่อว่า ไม่ดีฮะผมเอาเป็นว่าผมเป็นคนที่มีความคิดไม่เผชิญหน้า นะครับผมไม่พร้อมผมไม่เห็นว่าควรจะไปที่นั่นยิ่งไปสัมภาษณ์ยิ่งไปกันใหญ่นักข่าวดีเอ็นน่ะวันก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปสัมภาษณ์คุณยายคุณป้าคนนึงออกมาได้เสร็จใช่ไหมโอ้โหเป็นเรื่องเลยพอไปอีกเที่ยวนึงโดนไล่เลยนะครับ โดนไล่รถจอดยังไม่ทันจอดเลยนะครับโดนโอ้โหโดนประกบ ถ่ายรูปแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ประกบ ไม่ง่ายนะแล้วเขาก็มีกฎแล้วผมได้ยินมาว่าในวงในนะครับก็บอกว่าห้ามชาวบ้านมวลชน ที่มาชุมนุมนั้นเนี่ยให้สัมภาษณ์นักข่าว ขนาดนั้นเลย นะครับผมไม่ไหวนะคงต้องผ่าน ไม่ไหวครับ ทำไม่ได้ครับผมไม่รอดนะผมไม่รอด คุณธนากร ทำไมต้องเรียนลูกเสือ โอเค กำเนิดลูกเสือเลยจริงๆเนี่ยกำเนิดขึ้นในอังกฤษครับ มีครูคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะให้เขาพาเด็กเนี่ย ไปเข้าแคมป์บนเกาะแห่งหนึ่งในอังกฤษ เพื่อที่จะได้มีโอกาสใช้ชีวิต ในการที่จะเขาเรียกอะไรในการที่จะพึ่งพาตัวเองอ่ะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติเพราะว่ามนุษย์มันเริ่มใช้ชีวิตอยู่กันเป็นเมืองมากขึ้นใช่ไหมครับก็ไม่เข้าใจวิธีการที่มันจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติเป็นการฝึกเด็กแบบหนึ่งนะครับแต่หลังจากนั้นปุ๊บกิจกรรมในครั้งนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นลูกเสือขึ้นมาเป็นสเกล นะครับเรียกว่าบอยสเกล ก็ แต่ว่าในเมืองไทยจะเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่6จริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นการนำเข้ามานะแต่ว่า เอาเข้าจริงๆประวัติ แนวความคิดของลูกเสือไทยเนี่ย เป็นเรื่องของการสร้าง เรียกอะไรดี เป็นการสร้างฐานและเสียงสนับสนุน ต่อสถาบันครับ ต่อสถาบัน คือรัชกาลที่6เนี่ย เป็นบุตรเป็นโอรสใช่ไหมครับของรัชกาลที่5แล้วก็มีโอรสอยู่จำนวนมากเลยรัชกาลที่5แล้วก็นี่แหละ พอรัชกาลที่6ขึ้นมาครองราชย์ปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเรียกว่ากระชับอ่ะชาติศาสตร์กษัตริย์ก็มาตอนนั้นแหละแล้วก็เพื่อที่จะ ดึงการสนับสนุน ไม่อย่างนั้นพวกอำมาตย์อะไรทั้งหลายที่แวดล้อมอยู่นี่มัน น่ากลัวนะคือรูปแบบการปกครองในอดีตเนี่ยพวกอำมาตย์ที่กุมกำลังแต่ละฝ่ายอะไรอย่างนี้มัน คือมันซับซ้อนมากครับจนนี่ก็เป็นจังหวะก้าวสำคัญที่จะต้องวางกลไกทางการเมืองเพื่อได้รับเสียงสนับสนุนนะครับการสร้างลูกเสือก็เริ่มจากแนวความคิดอย่างนี้เพื่อจะสร้าง เสียงสนับสนุนหรือสร้างความนิยม ขึ้นมาก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับส่วนตอนนี้ที่เรียนลูกเสืออยู่ตอนนี้ ก็จะไปอีกเรื่องหนึ่งละ นะครับลูกเสือเราตอนนี้ก็เป็นเรื่องการเหมือนที่ไปใช้ชีวิตเนี่ยเข้าค่ายฝึกระเบียบวินัย นะครับจะมีก็แต่ลูกเสือชาวบ้านที่หลังเหตุการณ์ 14 ตุลาก็มีการจัดตั้งกระบวนการลูกเสือชาวบ้านขึ้น จริงๆลูกเสือชาวบ้านนี้ก็ต้องถือว่าเป็นกลไกของรัฐนะกรมน.เขาก็ไป กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเขาก็ไปจัดตั้ง ทั้งลูกเสือชาวบ้านและก็หน่วยที่เรียกว่านวพลกระทิงแดงพวกเด็กช่างกลทั้งหลายที่ เมื่อก่อนเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาเนี่ยคนหนุ่มสาวจะมี2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันกลุ่มหนึ่งเนี่ยในสายที่เป็นสายความคิดก้าวหน้าเป็นปัญญาชนหน่อยก็จะไปอยู่กับศูนย์นิสิต พวกนี้ก็เคลื่อนกระบวนกิจกรรมเป็นนักศึกษาเข้าไปอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นแบบเรียกว่าอะไร hardcore อ่ะเป็น hardcore เป็นเด็กอาชีวะก็จะไปถูกจัดตั้งโดยฝ่ายความมั่นคงก็จัดตั้งกัน พอหลัง 14 ตุลา 16 ปุ๊บในปี 19 ทั้งกลุ่มเดียวกันเนี่ยถูกแยกเป็น2ฝ่ายแล้วก็ทำให้ฝ่ายที่พวกเด็กอาชีวะเนี่ยก็ทำการมีปฏิบัติการตอบโต้กับพวกศูนย์นิสิตเวลาเคลื่อนไหวก็เรียกว่า สร้างคนมาตีกัน นะครับอันนี้กรมนสมัยก่อนก็ทำอย่างนี้พวกฝ่ายขวาเขาก็จัดตั้งมวลชนของตัวเองนะครับลูกเสือชาวบ้านอะไรประมาณนี้ก็ถูกจัดตั้งโดยภายใต้ยุทธศาสตร์แบบนี้แล้วก็มีผลมากนะครับตอนก่อนเหตุการณ์ 6 ตุลาก็มีการชุมนุมใหญ่ของลูกเสือชาวบ้านที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับมีการประกาศว่าจะต้องบุกขอให้รัฐบาลเสรีปราโมชเนี่ยจัดการกับนักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ทำการประท้วง นะครับแล้วก็ประกาศว่าจะบุกแล้วว่า ตอนเหตุการณ์ 6 ตุลาก็นะ ที่เรารู้กันนี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ ลูกเสือชาวบ้านสมัยสรยุทธ์นะครับสมัยคมช.นี่ก็มีความพยายามในการปลุกลูกเสือชาวบ้านนะแต่มันปลุกไม่ขึ้นเพราะลูกเสือชาวบ้านในอดีตเป็นเสื้อแดงหมดแล้ว พวกชาวบ้านตอนนี้เป็นเสื้อแดงปลุกไม่ได้ อันนี้เป็นปัญหาทางเทคนิคแต่เขาพยายามปลุกแล้วนะครับแต่ว่าปลุกไม่สำเร็จ นะครับปลุกไม่สำเร็จ โอเคว่าได้เรื่องลูกเสือนะครับ คุณรักสิบทิศ คุณบก.ลายจุดคิดว่าการประชุมสภาของสสออกทีวีกับไม่ออกทีวีอันไหนเหมาะสมกว่ากัน ออกทีวีครับ ผมนี่ทันในช่วงที่เขาเริ่มมีการถ่ายทอดการปราศัยการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับแล้วก็การประชุมสำคัญสำคัญออกทีวีถ่ายทอดสดออกทีวีผมเชื่อประชาชนเรียนรู้ เมื่อก่อนนี่มันโอ้โหคนตามเยอะนะครับมันตื่นเต้นมากเลยที่เราได้ดูการอภิปรายกันในสภาดูผ่านดูทีวีเหมือนดูไทยไฟท์ตอนเนี้ย อาการเหมือนกันเลยดูไทยไฟท์ประมาณนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยการมัน โอเคผมเข้าใจนะมันมีคนจำนวนหนึ่งวิจารณ์ว่าเนี่ยดูสิมาถ่ายทอดสดแบบนี้มาถ่ายทอดดูนักการเมืองมาทะเลาะกันแล้วก็เล่นเกมแบบอย่างงุ้นอย่างนี้มันทำให้ประชาชนน่าเบื่อ ถามว่าจริงไหมก็จริงอ่ะ แต่ว่า ผลของมันจริงๆแล้วมันก็จำเป็นครับต้องมีฮะเราจะได้เหตุการณ์ทำงานถึงแม้เราจะเบื่อเราก็เอาหน่ะอย่างน้อยสุดเราก็ดูว่าออกว่าการทำวิธีการเกมเดินเกมทางการเมืองของสสในสภาก็เดินเป็นไงเราจะได้วิจารณ์ถูก ใครไม่ชอบก็เปลี่ยนไปครับตอนนี้ทีวีมีหลายช่อง นะครับใช้รีโมทเปลี่ยนไปแต่ว่าถ้าติดตามได้ก็ดี ผมว่าดีมากนะครับที่ตอนนี้มันมีทีวีรัฐสภานะครับมีวิทยุรัฐสภาผมเข้าใจว่าโดยหลักการนะครับโดยหลักการผมเชื่อว่าสิ่งนี้ถูกต้องฮะต้องถ่ายทอดฮะ แต่ถามว่ามีผลเสียไหมก็มีบ้างมันทำให้ประชาชนเดือดร้อนก็เป็นปัญหาว่านักแสดงผู้เล่นอยู่ในสภาก็ต้องมีคุณภาพเพิ่มขึ้น หวังว่านะครับ หวังว่าเช่นนั้น คุณชีวิตต้องดิ้นเพราะกินมากไปถามว่าทำไมคนชั้นกลางถึงเดือดร้อนกับโครงการรับจำนำข้าวทั้งที่ไม่ได้กระทบกับเขาไม่ได้ทำให้เขาเสียภาษีมากกว่าเดิมไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนแต่ก็ยังค้าน อันนี้อาจจะไม่จริง คือทำไมโครงการรับจำนำข้าวถึงกลายเป็นประเด็นใหญ่ขนาดนี้ผมเชื่อว่าเป็นการทำงานของฝ่ายค้าน เริ่มต้นเลยนะผมเชื่อว่าฝ่ายค้านเนี่ยได้จ้องประเด็นนี้เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ใช้งบประมาณค่อนข้างมาก และบอกไว้ก่อนนะ ถ้าโครงการนี้รัฐบาลทำแล้วสำเร็จ ทำแล้วได้ดีกว่าพรรคประชาธิปัตย์ มากกว่าระบบประกันราคาข้าว ประชาธิปัตย์ไม่มีทางเกิด ไม่มีทางเกิด และนี่เป็นการผูกกัน ดังนั้นเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์จะปล่อยให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ ไม่ได้ นี่เรื่องที่หนึ่ง ประการที่สองเนี่ย โครงการนี้เป็นโครงการที่เรียกว่ายากที่สุดงานหนึ่งในนโยบายทั้งหลายของพรรคเพื่อไทย การรับจำนำข้าวเนี่ยในราคา 15,000 บาทต่อเกวียนเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมากเพราะในราคาข้าวในตลาดเนี่ยตอนที่เริ่มโครงการนี้ราคาข้าวมันยังไม่เท่าไหร่ การตั้งราคาสูงขนาดนี้รัฐบาลเนี่ย ถ้าจะดำเนินบริหารจัดการโครงการแล้วสามารถทำได้เอาแค่ว่าขาดทุนเท่าเดิมกับที่พรรคประชาธิปัตย์เคยทำไว้ปีละ 50,000 ล้านเนี่ย คือพรรคประชาธิปัตย์ทำตอนทำประกันราคาข้าวนี่ก็ขาดทุนนะปีละมัน 50,000 ล้าน เอาเป็นว่าถ้าพรรคเพื่อไทย ขาดทุนเท่าประชาธิปัตย์อะพรรคเพื่อไทยชนะแล้ว โครงการนี้ยากจริงๆครับ เพราะโอกาสที่รัฐบาลจะขายแล้วเท่าทุนเนี่ยมองไม่ออก คือตอนแรกเนี่ยโมเดลแค่นี้ คือโครงการนี้เขาคิดอยู่บนฐานว่าเขาเคยสมัยไทยรักไทยเนี่ยเคยทำลักษณะการฮั้วกัน3ประเทศผู้เป็นผู้ผลิตราคายางเป็นคนกำหนดราคายางได้ คือหมายความว่าตอนนู้นราคายางเนี่ยมันเรียกว่าตกต่ำมากแล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาคนกำหนดราคาเป็นผู้ซื้อไม่ใช่เป็นผู้ผลิต พอผู้ผลิตเนี่ยเริ่มจับมือกันได้แล้วก็มีการกำหนดปริมาณกันออกมานะครับชัดเจนปรากฏว่าราคายางเนี่ยมันก็ดีดตัวขึ้นสูงต่อเนื่องกันแต่ก็มีหลายปัจจัยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถึงแม้ตอนนี้ราคาตกมันอยู่ที่80 บาทต่อกิโลแต่ว่าก็ยังสูงกว่าสมัยก่อนที่ราคาเราเคยเห็นอยู่ที่ราคา20กว่าบาทเป็นคนละเรื่องกันเลย พรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเคย ก็เลยมองคิดว่าจะใช้มุกเดียวกัน นะครับมีการประสานกับผู้ผลิตข้าว แต่ว่าตลาดผลิตข้าวมันใหญ่กว่านั้นมาก นะครับแล้วก็ชั้นเชิงจังหวะอะไรต่างๆนี่เป็นปัญหา ผมยังไม่ลงลึกในรายละเอียดว่าผลของมันเป็นยังไงแต่เป็นที่รู้กันว่าตอนนี้ ฝ่ายค้านเนี่ยพุ่งตรงไปที่โครงการรับจำนำข้าวแล้วก็หนักหน่วงมากๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องรีบตอบคำถามชุดอธิบายให้ข้อเท็จจริงออกมา และผมคิดว่าเรื่องนี้ฝืนข้อเท็จจริงไม่ได้สมมุติว่าถ้าเกิดปัญหาในจุดไหนอาจจะต้องยอมรับ การฝืนต่อไปลำบาก แล้วต้องให้ข้อมูลให้มากกว่านี้ให้ถูกต้องกว่านี้ อย่างที่คุณยิ่งลักษณ์พูดคือฝ่ายประชาสัมพันธ์ของแต่ละหน่วยงานมีปัญหาจริงในการให้ข้อมูล คือฟีดข้อมูลออกมาไม่ทันตอนนี้คำถามทั้งหลายตรงไปที่คุณยิ่งลักษณ์น่าเห็นใจท่านนายกมากนะครับตอนนี้ โอเค แล้วก็มันเกี่ยวกับภาษีนะ ผมคิดว่าเรื่องนี้ภาษีเขาคือเอาการเอาเงินไป เขาเรียกซับซิไดซ์เนี่ยนะ ไปอุดหนุนเนี่ย ส่วนต่างเนี่ยมันเป็น เงินภาษีฮะ ผมคิดว่าโดยหลักการ คนชั้นกลาง มีสิทธิ์ ที่จะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ มีสิทธิ์ นะครับ คำถามต่อไปคุณกรีน อีเวอร์ เราควรเรียกร้องให้แกนนำนปช.ออกมาห้ามปรามคนเสื้อแดงไม่ให้ออกไปก่อกวน เวทีผ่าความจริงของพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่า ผมเรื่องนี้ผมไม่กล้าให้ความเห็นแล้วนะครับคือผมได้แสดงจุดยืน ในเรื่องนี้ไปแล้ว แต่ผมคิดว่า ผมไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปคาดหวัง ให้ใครแสดงจุดยืนอะไรในเรื่องนี้นะครับผมเพียงแต่ว่าเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยแล้วก็ในขบวนก็แสดงความคิดเห็น เมื่อผมแสดงความคิดเห็น คนไม่เห็นด้วยกับผมก็มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ผมซึ่งผมน้อมรับนะครับผมน้อมรับผมอ่านนะที่จะไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับขออย่างเดียว อย่าแจกเบอร์โทรศัพท์ผมใน อย่าแจกเบอร์โทรศัพท์ผมในรายการวิทยุชุมชน ครับและให้คนโทรมาด่าผมนะครับ ผมมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียว ผมเป็นคนมีเบอร์เดียวนะครับ ดังนั้นนี่ถ้าโทรมาเนี่ยผมไม่มีโอกาสทำงานเลยฮะ นะครับก็ขอสงวนไว้นะครับ แต่ผม ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะพอประมาณผมคิดว่าทุกคนหาจุดพอประมาณผมก็ใจอยู่บางคนไม่พอใจในเรื่องนี้ส่วนเรื่องนปชเนี่ยผมไม่รู้อาจารย์ธิดาว่ายังไงหรืออาจารย์ธิดาอาจจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้นะครับพอเข้าใจได้ก็อาจจะ มีท่าทีที่แตกต่างไปกับผมนะครับผมก็มีท่าทีแบบหนึ่งแล้วก็ท่าทีผมมีปัญหาก็ขออภัย นะครับผมอยู่บนหลักการว่าผมเรียนรู้อะไรที่ผมทำแล้วถูกต้องผมก็ยืนหลักการนั้น อะไรที่ผมทำแล้วผิดพลาดต้องปรับปรุงแก้ไขผมรับฟังน้อมรับครับแล้วก็พร้อมยินดีแก้ไข นะครับแล้วก็รับผิดชอบ ต่อการกระทำของตัวเอง ขอบคุณครับสำหรับทุกคำถาม นะครับที่เข้ามาในรายการรวมถึงส่งมาทาง LINE คอมเมนต์ผมใน Facebook ในอะไรนะฮะผมยังมีชีวิตอยู่ดีนะครับก็ขอบคุณทุกความเห็นครับแล้วก็พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ รายการประชาชน 3.0 วันนี้ผมสมบัติบุญงามอนงค์บก.รายจุดขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ